คะ
อ๋อเป็นเคสนะคะโรคไตนะคะระยะที่ห้านะคะซึ่งอ่าลูกสาวเนี่ยเขาก็เห็นที่พี่โพสต์ในไทม์ไลน์นะคะเขาก็เลย add เข้ามาเป็นเพื่อนนะคะแล้วก็บอกอาการของคุณแม่นะคะว่าคุณแม่เนี่ยวัยหกสิบเจ็ดปีนะคะแล้วก็มีอาการที่เป็นอ่าภาวะไตระยะสุดท้ายคือเหลือ หกจุดหกจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่ง
อืม
คุณหมอเนี่ยก็นัดอ่าวางเส้นนะคะว่าจะต้องแบบ อ่าไปไปฟอกไตอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เขาก็คือแบบว่าไม่อยากให้แม่เนี่ยไปฟอกเพราะว่ามันจะ
ค่ะ
มีอะไรที่แบบว่ายุ่งยากหรือแบบ ใช้เวลาเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยหาหาตัวเลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขามาเจอพี่นะคะ
อืม
เขาก็เลยบอกอาการว่าคุณแม่ครั้งแรกเนี่ยมีมีภาวะของไขมันสูงซึ่งสูงมากๆก็เลยทำให้ไปทานยาพวกอ่า
อืม
เอ็นเซดที่เป็นลดไขมันในเลือดอะไรเงี้ยค่ะเป็นเวลานาน
ค่ะ
ค่ะทานมาประมาณสิบปี นะคะก็เลยทำให้ไตเนี่ยเสื่อมแล้วก็ไม่มีอาการด้วยแต่ว่าพอไปตรวจก็คือค่า
โอ้
จี เอฟ อาร์ เนี่ยเหลือ หกจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่า บี ยู เอ็น เนี่ยค่ะอยู่ที่ห้าสิบเจ็ด แล้วก็ค่าครีเอตินินเนี่ยอยู่ที่ หกจุดศูนย์สี่ นะคะเขาเพิ่งส่งส่งมาให้พี่ดูอะไรเงี้ยแล้วก็ พี่ก็แนะนำว่าเรามีทางเลือกที่จะแบบอ่าชะลอได้นะคะก็คือแบบว่าให้คุณแม่เนี่ยอ่าทานตัว UMI เนี่ยสองกล่องแล้วก็ฮาร์ทหนึ่งกล่องร่วมด้วยกับการคุมอาหารอย่างเข้มงวดคือจะทานได้ไม่เกินต่อมื้อเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผักเป็นไข่หรือว่าเป็นพวกน้ำซุปอะไรเงี้ยไม่เกินถ้วยถ้วยซุปของอ่าเหมือนถ้วยอ่าของน้ำซุปข้าวมันไก่อะไรเงี้ยค่ะ
อา ค่ะ
อ่าคือคือต่อมื้อคือจะต้องให้ครบอยู่ในนี้ถ้ามื้อไหนทานมาก เราก็ลดมื้อต่อไปให้น้อย
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเขาเขาทานไปแรกๆเขาก็บอกว่า อ่าเนี่ยเขาทานไปครั้งแรกเนี่ยผมเขาร่วงเขาบอกนะ เมื่อเมื่อเดือนธันวานะคะ ผมเขาร่วงพี่ก็บอกว่าเอ้ยถ้าผมร่วงเนี่ยคือไปทานตัวอื่นไหมทานยาหรือว่าตัวอื่นที่ทำให้ผมร่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เขาบอกว่าเขาทานยาเยอะ
ค่ะ
ทานยาเยอะเนี่ยก็อาจจะเป็นได้อาจจะแพ้พวกแอสไพรินหรืออะไรพวกนี้ค่ะทีนี้พอผ่านไปหนึ่งเดือนเขาก็โทรมาดีใจใหญ่เลยเขาบอกว่าคุณละมูลบอกขอบคุณมากๆเลยตอนนี้คุณแม่เนี่ยความดันดีขึ้นแต่ว่ายังไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะคะคือเราวัดที่บ้าน
อืม อืม ค่ะ
แล้วความดันที่มันเคยเกินแบบว่า อ่าร้อยแปดสิบสองร้อยกว่าเนี่ยมันค่อยๆลดลงมาเหลือร้อยกว่าอะไรเงี้ยร้อยห้าสิบร้อยสามสิบอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
เขาก็บอกว่าผมที่เคยร่วงก็ขึ้นมาใหม่ แล้วคุณแม่เนี่ยสดชื่นมากจากตัวแบบว่าค้ำหรือ
อืม
แบบหายใจไม่ค่อยสะดวกอะไรตอนนี้คือดีมากคือแบบว่าสดชื่นแล้วก็ จะทานต่อเนื่องอะไรเงี้ยตัว ตัวUMI
อ่า
เขาก็จะสั่งเขาเพิ่งสั่งไปนะคะ คือสั่ง UMI ไปสองกล่องฮาร์ดอีกหนึ่งกล่อง
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าถ้าคุณแม่ดีขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
แล้วไปตรวจผลเลือดเนี่ย เขาก็อาจจะแบบสั่งเป็นล็อตใหญ่เลย
อันนี้คุณละมุนให้ทานUMIสองซองแล้วก็ฮาร์ดหนึ่งซองต่อวันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอ่าวันละสามซองก็คือUMI สองซอง
อ่า ค่ะ
แล้วก็ฮาร์ดหนึ่งซองนะคะ
อ่า อืม
ก็เลยทำให้คุณแม่เนี่ยสุขภาพดีขึ้น
ค่ะ
เขาก็เลย โทรมาขอบคุณนะคะ แล้วก็คุณแม่ก็สดชื่นด้วยนะคะ ที่ที่พี่เคยส่งเข้าไปในไลน์อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือต้องขอบคุณตัวUMIกับกับฮาร์ดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าผู้ป่วยที่อายุมากขึ้นหรือว่าหกสิบเจ็ดสิบขึ้นเนี่ย ทานแล้วส่วนมากค่าไตจะดีขึ้น อย่างน้อยก็คือค่อยๆดีขึ้นประมาณ
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ค่ะ จากสถิติที่ที่แนะนำแนะนำเขาไปอะค่ะ ค่ะ ต้องขอบคุณUMIกับฮาร์ดมากๆค่ะ
อ๋อนะคะก็ต้องขอขอบคุณเคสนี้นะคะแล้วก็ขอให้ค่าไตนะคะดีขึ้นแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.